สวัสดีครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ และก็พาท่านชมบรรยากาศหน้าชายหาดของวารินบีชรีสอร์ทนะครับ ซึ่งท่านก็จะได้เห็นชัดๆกันไปเลยนะฮะว่าวารินบีชรีสอร์ทเนี่ยตั้งอยู่หน้าหาดพัทยานะครับ แล้วก็ด้านหน้ารีสอร์ทนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเล่นน้ำนะครับ ให้เด็กๆเล่นน้ำนะครับ หรือพวกเราเองผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ตรงหน้าชายหาดเนี่ยนะฮะ ท่านสามารถที่จะนั่ง เล่นนะครับ พักผ่อนได้นะครับ เพราะว่าท่านที่ไม่ชอบอากาศร้อนก็สามารถนั่งหลบใต้ต้นไม้นะครับ ซึ่งบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ตรงหน้าวารินบีชรีสอร์ทมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ฮะบริเวณที่สามารถเล่นน้ำได้นะครับ จะไม่มีเรือเล็กมาจอดนะครับ เพราะว่าเป็นเขตห่วงห้ามที่กั้นไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่พักวารินเองหรือว่าพักที่อื่นก็สามารถมาเล่นน้ำตรงหน้าวารินบีชรีสอร์ทได้นะครับ ในโซนของติดกับชายหาดของวารินบีชรีสอร์ทก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้นะครับ และส่วนของห้องอาหารเช้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านพักที่วารินบีชรีสอร์ทแล้วเนี่ยนะฮะ ในตอนที่ท่านมาเช็คอินเสร็จนะครับ ตรงโซนล็อบบี้ก็จะมีโซฟาให้ท่านได้นั่งพักผ่อนนะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ และเช่นเดียวกันเมื่อท่านทานอาหารเช้านะครับ ตรงห้องอาหารเช้าของรีสอร์ทก็สามารถที่จะนั่งชมวิวบรรยากาศของชายหาดของทะเลหลีเป๊ะในยามเช้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการนะครับที่พักที่ราคาไม่สูงนะครับ ติดหาดพัทยานะครับเกาะหลีเป๊ะเดินทางขึ้นลงเรือสะดวกนะครับ และก็มีสระว่ายน้ำนะครับ อยู่ใกล้ถนนคนเดินหาของทานได้ง่ายนะครับ วารินบีชรีสอร์ทคือตัวเลือกที่ดีที่สุดในราคาไม่แพงสำหรับท่านครับผม